ค่ะ เรียกว่าพุง 36 พุง 36 นิ้วอ่ะ คือยิ่งกว่าคนท้อง เราไม่มีความรู้ว่าการที่จะผอมอ่ะต้องทำยังไง โบก็เลยตัดสินใจกินยาลดน้ำหนัก แคปซูลสีนี้นะคะ ลดแขนค่ะ แคปซูลสีนี้ลดขาค่ะ คือเบอร์นั้นเลย โบใช้วิธีที่ผิดค่ะ ไม่ต้องกดดันตัวเอง ไม่มีใครผอมใน 3 วัน 5 วัน คืออย่ากดดันตัวเองแค่ว่า 5 วัน 7 วันไม่ผอมแล้วก็จะหยุดทำ ไม่มีสูตรไหนที่ดีที่สุดในโลก ไม่มีสูตรลดน้ำหนักไหนที่ดีที่สุด มีแต่สูตรที่เหมาะกับเราที่สุด อย่างน้อยอ่ะ ไม่ว่าการลดน้ำหนักมันจะยาก หรือจะไม่มีความสุขอะไรก็แล้วแต่ แต่โบรู้สึกว่ามันดีกว่าโบจะอยู่แบบอ้วนๆแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อโบนะคะ วันชนกพิชาดุลค่ะ ปัจจุบันอายุ 28 ปีค่ะ ทำเป็นธุรกิจส่วนตัวของตัวเองค่ะ เมื่อก่อนรูปร่างของโบนะคะ เคยหนักสูงสุด 70 กิโลค่ะ สูงแค่ 153 ก็คือบอกตรงๆว่าตันมากเลยค่ะ คือตันทุกส่วนเลย ออกทั้งหน้าทั้งแขน หน้าท้อง คือเคยเอวสูงสุดเนี่ย อย่าเรียกเอวเลยค่ะ เรียกว่าพุง 36 พุง 36 นิ้วอ่ะ คือยิ่งกว่าคนท้อง คือไปไหนไปอุ้มลูกอุ้มหลานเขาก็คือเขาทักเลยว่าแบบคุณแม่เพิ่งคลอดเหรอคะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็เสียเซลล์มากเลย แต่สุดท้ายเนี่ยวันนี้โบลดมาได้ ใช้ระยะเวลา 6 เดือนนะคะ ลดไปทั้งหมด 26 กิโล ปัจจุบันหนัก 44 ค่ะ จุดเปลี่ยนที่ทำให้โบเริ่มลดน้ำหนักนะคะ ก็คือการตื่นขึ้นมาในทุกวัน การใช้ชีวิตของโบในทุกวันไม่มีความสุขแล้วค่ะ ปกติแล้วโบเนี่ยเป็นคนชอบไปเที่ยว ชอบถ่ายรูป ชอบแต่งตัว ชอบไปคาเฟ่ ชอบโพสต์รูปลงในโซเชียลอย่างนี้ถูกไหมคะ แต่ทีนี้เมื่อเราอ้วนขึ้นนะคะ ความกล้าแต่งตัวเราลดน้อยลง เมื่อเราไปเที่ยว พอเราถ่ายรูปเราอ้วน พอเราโพสต์ไป ถูกคนมาคอมเมนต์ อุ๊ยอ้วนจังเลย อ้วนขึ้น เราก็เริ่มรู้สึกว่าความสุขของเรามันหายไปเลยโบก็เลยรู้สึกว่าเราจะต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองดีกว่าปล่อยให้ตัวเองอ้วนแบบนี้ไปหลายๆปีค่ะ อย่างน้อยอ่ะไม่ว่าการลดน้ำหนักมันจะยากหรือจะไม่มีความสุขอะไรก็แล้วแต่ แต่โบรู้สึกว่ามันดีกว่าโบจะอยู่แบบอ้วนๆแบบนี้ค่ะ ในยุคที่โบจะเริ่มลดน้ำหนักเนี่ย สมัยโบ 18-19 เนี่ยค่ะ สมัยมหาลัยเฟชชี่ปี1เนี่ย เราไม่มีความรู้ว่าการที่จะผอมอ่ะต้องทำยังไง เราถูกการตลาดใน Facebook หรือในช่องทางต่างๆ บอกเราว่าถ้ากินยาเม็ดแคปซูลแบบเนี้ย คุณจะผอม คุณจะขาเล็ก คุณจะแขนเล็ก เราเชื่อการตลาดแบบนั้น โดยที่เราไม่ใช้การไตร่ตรองที่ดี โบก็เลยตัดสินใจกินยาลดน้ำหนัก เพราะว่าคำโฆษณาของเขาแค่นั้นเลยค่ะว่ามันจะมียาลดน้ำหนักที่พีคๆที่โบกินเลยก็คือที่กลับมานั่งย้อนดูตอนนี้ว่าฉันเชื่อไปได้ยังไง คือประเภทที่เป็นแบบแคปซูลสีนี้นะคะ ลดแขนค่ะ แคปซูลสีนี้ลดขาค่ะ แคปซูลนี้ลดพุงนะคะ เป็นยาคลินิกแบบชุดๆเลยค่ะ ก็จะตกอยู่ที่ชุดละประมาณ 250 บาทต่ออาทิตย์ เราก็จะขยันไปค่ะ ทุกอาทิตย์ก็จะมี up level ไปเรื่อยๆด้วยว่าเลเวลนี้กินเลเวลนี้เสร็จจะต้องไปต่อเลเวลนี้นะคะ อะไรอย่างเงี้ย คือเบอร์นั้นเลย มันลดสิคะเพราะว่าเราไม่กินข้าวเลยค่ะมันลดอยู่แล้วค่ะตาก็คือเหวี่ยงวีนที่สุดคือใช้ชีวิตไม่ได้เลยคือโบแบบคนไม่ได้กินข้าวอะค่ะคือยาลดน้ำหนักประเภทนี้โบว่าอย่างเดียวหลักการทำงานเขาคือคุมหิวเรากินได้น้อยลงน้ำหนักลดแน่นอนค่ะทั้งวันทั้งคืนโบไม่กินข้าวเลยมันเหมือนคนบ้ามากกว่าค่ะหลังๆคือมันไม่ใช่เหมือนคนผอมนะคะมันแบบมันใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นยากมากอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่กินข้าวเลยทั้งวันอะผลเสียที่ตามมาเอฟเฟกต์แรกที่เจอกับตัวเองเลยคือปากเหม็นมากผู้หญิงคนนี้เคยปากเหม็นมากแบบไม่กล้าจะพูดกับใครอะแต่เราอยากผอมอะแต่พอไปพูดเพราะว่าคนที่ไม่ได้กินข้าวเลยทั้งวันนะคะมันเหมือนน้ำย่อยมันตีขึ้นมาแล้วโบปากเหม็นมากแต่คือแบบคนรอบข้างอะค่ะเขาก็จะพยายาม save ความรู้สึกเราว่าดื่มน้ำหน่อยกินลูกอมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเราก็จะเหมือนเตือนอ้อมๆประมาณนี้แล้วที่พีคที่สุดเลยก็คือมีฉี่บนรถเพราะว่ากินยาลดน้ำหนักอะแล้วมันหิวน้ำมันก็ต้องกินค่ะคือพอกินยาลดน้ำหนักประเภทนี้มันจะหิวน้ำมันจะหิวน้ำมากเราก็กินน้ำเข้าไปเยอะมากเยอะมากแล้วรถมันติดเส้นพระราม 9อะค่ะคือโบฉี่บนรถเลยโบไปปั๊มไม่ทันก็คือแบบมันทนไม่ไหวแล้วอะจะให้เปิดประตูลงไปฉี่ข้างรถมันก็คงทำไม่ได้โบก็ต้องฉี่บนรถเลยแต่ก็คือแบบก็อายมากมันเลยเป็นจุดเปลี่ยนด้วยถ้าจะถามว่าทำไมโบถึงมาหยุดยาตอนนี้ก็เพราะว่าโบว่ามันมีแต่เรื่องไม่โอเคเลยที่เกิดขึ้นแล้วทำไมเราถึงจะต้องผอมเพราะวิธีนี้อยู่ค่ะ ตอนแรกเนี่ยแรกสุดเลยนะคะโบใช้วิธีที่ผิดค่ะเช่นอะไรบ้างหนึ่งเลยคืองดข้าวเย็นค่ะไม่กินข้าวเย็นตื่นมาทั้งวันนะคะจะกินประมาณ 8-9 โมง9 โมงประมาณนี้แล้วก็จะกินประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเย็นจะไม่กินเลยค่ะแต่สุดท้ายคือนอนร้องไห้ค่ะทรมานมากมันนอนไม่ได้ค่ะคือนอนร้องไห้อะแล้วเอฟเฟกต์ที่ได้กลับมาก็คือการวีนการเหวี่ยงใส่คนรอบข้างคือยิ่งแฟนเราที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาต้องทนรับอารมณ์เรามากในตอนที่เราใช้วิธีนี้ในการลดน้ำหนักสุดท้ายค่ะเราทำได้ 3-4 วันมันเลยต้องหันกลับมาถามตัวเองว่าเฮ้ยโบจะลดน้ำหนัก 20-30 กิโลอ่ะมันต้องใช้ระยะเวลามากเลยนะแล้วถ้าโบจะทำให้ได้อ่ะโดยการใช้วิธีทรมานแบบนี้มันคงเป็นไปไม่ได้มันเลยทำให้เกิดจุดที่โบอ่ะเริ่มศึกษาการลดน้ำหนักถ้าสูตรของโบเลยค่ะโบปรับที่การกินก่อน 1 โบลดมื้อดึกคือลดมื้อดึกบางครั้งมันมีหลุดได้กินดึกได้บ้างแต่ว่าโบจะไม่ใช่ให้ตัวเองกินดึกได้ทุกวันค่ะ 2 โบปรับการกินเป็นมื้อลดการกินจุกจิกระหว่างมื้อลงเลยค่ะโบจะพยายามให้ตัวเองอิ่มในมื้อวางช้อนให้เป็นกินพออิ่มไม่เอายัดนะคะไม่กินแค่เพราะว่าอยากอิ่มแล้วก็พอลุกเอาจานไปเก็บเลยดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำระหว่างวันเยอะๆค่ะลดน้ำหนักไม่ต้องเครียดไม่ต้องกดดันตัวเองไม่มีใครผอมใน3วัน5วันนอนให้ไวขึ้นอยู่ไปหิวข้าวแน่นอน ให้เวลาทำอย่างเงี้ยค่ะ ต่อเนื่องทุกๆวัน แม้วันนี้ตัวเลขจะยังไม่ลด แต่เชื่อค่ะว่าทำอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆอ่ะเราจะต้องเห็นผลลัพธ์แน่นอน คืออย่ากดดันตัวเองแค่ว่า 5 วัน 7 วันไม่ผอมแล้วก็จะหยุดทำไม่มีสูตรไหนที่ดีที่สุดในโลก ไม่มีสูตรลดน้ำหนักไหนที่ดีที่สุด มีแต่สูตรที่เหมาะกับเราที่สุด หาแบบต้องหาไลฟ์สไตล์ให้เจอว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย อย่างเช่นโบเป็นคนตื่นสาย โบก็จะไม่ค่อยกินข้าวเช้า โบก็จะกินเป็นแบบเที่ยงแล้วก็เย็น ถ้าบางคนเขาสูตรเขาต้องจำเป็นจะต้องกินข้าวเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โบก็จะไม่ใช่สูตรนั้น โบก็จะเป็นคนกินข้าวเที่ยงข้าวเย็นแล้วก็จบอย่างเงี้ย ข้าวเย็นโบก็ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องกินภายใน5โมง6โมงนะ โบไม่ได้ IF อ่ะ โบยึดแค่ว่าค่าพลังงานที่กินเข้าไปอ่ะอย่าเกินที่ใช้ในแต่ละวันก็พอ มันจะได้ไม่เหลือสะสม แต่ก็ไม่ได้นั่งนับแคลอรี่ เพราะว่าโบรู้สึกว่าการกินข้าวแค่วันละ3มื้อไม่ได้ทำให้เราอ้วน ไอสิ่งที่ทำให้เราอ้วนคือไอที่ชอบหยิบทั้งวันนะคะแบบอันนั้นฉันก็อยากกิน อันนี้ฉันก็อยากกิน คำว่าอยากโบก็ตัดตรงนี้ออกก็คือโอเคกินเป็นมื้อ กินข้าว3มื้อไม่อ้วนหรอก อย่าไปกลัวการกินข้าว เพราะว่าเราต้องใช้แรงค่ะ เราทำงาน เราจะต้องกินข้าวนะ อย่าไปกลัวนะ บางคนคือกลัวการกินข้าวมาก กินไปเลยค่ะ แต่โบก็จะมีเทคนิคนิดนึงว่าอะไรอ้วนๆก็เอาไว้มื้อกลางวัน กินให้จบ กินเลย กลางวันกินเลย อย่างน้อยก็ได้เดิน ได้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โบก็จะปรับขยับตัวมากขึ้นด้วย จากแต่ก่อนคือแค่รีโมทอยู่ข้างๆตัวยังไม่เดินไปหยิบเลย ก็เดินไปหยิบบ้าง ไปถูบ้านบ้าง เป็นแม่ศรีเรือนขึ้นมาทันที แบบว่าน่ารัก กวาดบ้านถูบ้าน อยากขยับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกกำลังกาย ก็ออกกำลังกายจะไม่ค่อย เป็นคนไม่ค่อยชอบ แรกๆคือยากมากค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือแต่ก่อนอ่ะโบไม่รู้จักคำว่าห้ามใจ คือเราตามใจตัวเองมากเกินไป เราอยากกินอะไร ใน1วันอ่ะ ถ้าเราอยากกิน10อย่าง เราต้องได้กิน โบมองว่ามันยากตรงที่ว่าเราอ่ะเคยตามใจตัวเองมากๆจนเหมือนเสียนิสัยเหมือนเด็กคนนึงที่ถูก spoil อ่ะถ้าอยากกินอันนี้แค่พูดมาปุ๊บจะต้องมีคนพาโบไปกินเลยทันทีแล้วไม่ว่าวันนั้นอะโบจะอยากกินหมูกระทะชาบูติดๆกันหรืออะไรอย่างเงี้ยโบมองว่าโอเคมันยากแค่ช่วงแรกเนี่ยแหละมันยากแค่ตอนเริ่มต้นแต่ก็ไม่มีอะไรไม่ยากอ่ะคือโบว่าทุกอย่างในโลกเนี้ยมันยากหมดแค่เพราะว่าเราไม่เคยทำมันแต่ไม่ใช่ว่าเราจะทำมันไม่ได้สุดท้ายก็คือทำต่อไปเรื่อยๆทุกวันโบจะทำได้ดีขึ้น เคยพยายามออกตอนที่ลดได้20กิโลค่ะตอนนั้นมันมีความแบบมันมีไฟในตัวมากคือพอลดได้สักแบบตอนนั้นเหลือประมาณ 49-50 มันมีไฟมากเลยว่าฉันอยากจะหุ่นแบบคนเนี้ยฉันอยากจะมีหน้าท้องแบบซิกแพคอ่ะมันก็มีไฟออกอยู่ได้แบบ 1-2 เดือนอะไรอย่างเงี้ยคือทำได้ไม่นานพอไลฟ์สไตล์เป็นคนไม่ชอบก็เลยรู้สึกว่างั้นเปลี่ยนจากการออกกำลังกายเนี่ยมาเป็นขยับตัวเยอะๆเดินเอาทำงานลุกไปหยิบของนู่นนี่นั่นโบถือว่าการออกกำลังกายของโบคือขยับตัวค่ะขยับตัวแค่นั้นเลยพยายามขยับตัวให้มากค่ะก็จะเป็นเน้นเป็นการขยับตัวมากกว่าการที่จะนั่งออกกำลังกายเหมือนที่เขาออกกันเนาะแบบไปยิมอะไรอย่างเงี้ยโบเคยเข้านะโบเคยเข้ายิมด้วยโบเคยจ้างเทรนเนอร์ด้วยเครียดกินเยอะกว่าเดิมเพราะเราไม่เข้าใจ เราออกกำลังกายเสร็จเราคิดว่าเรากินได้เราคิดว่าเราเป็นคนออกกำลังกายเราผอมเรากลับมาเราไม่ค่ะไม่เลยเครียดด้วยไม่ลดไม่อะไรพักก่อนต้อง เคยเจอคำพูดที่แรงที่สุดคืออุบาทพูดแบบนี้แล้วโบจะบอกด้วยว่าคนที่พูดเป็นคนใกล้ตัวไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีคนใกล้ตัวที่ดีนะคะคนที่จะทักเราแรงๆส่วนมากเป็นคนใกล้ตัวเป็นคนที่ว่าเมื่อวันหนึ่งเนี่ยเราประกาศเป้าหมายไปว่าฉันจะลดน้ำหนักแล้วนะทำไม่ได้หรอกไม่มีทางอ้วนขนาดนี้แล้วอุบาทขาโต๊ะสนุกนี่เป็นเรื่องธรรมดามากถ้าเราไปอยู่ใกล้น้ำก็จะเป็นแบบพยูนผีเสื้อสมุทรอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ว่าคนอ้วนทำอะไรอะโบเลยเข้าใจคนอ้วนมากๆเลยว่าโอ้โหทำไมคนอ้วนต้องถูกปฏิบัติแบบเหมือนไม่ใช่คนด้วยในวันที่โบผอมแล้วอะคือนี่คือสิ่งที่โบอยากออกมาบอกทุกคนเลยว่าต่อให้จะอ้วนอะเขาก็มีสิทธิ์ใช้ชีวิตและมีความสุขไม่ใช่ว่าถ้าเขาอ้วนเขาจะไม่มีสิทธิ์แต่งตัวเพราะโบเป็นคนแต่งตัวโป๊ค่ะคือตอนที่โบอ้วนอะถ้าหาดูรูปโบนะโบจะบอกเลยว่าโบก็แต่งตัวแบบนี้คือโบก็จะแต่งตัวแบบนี้แบบเปิดนู่นเปิดนี่มัดคงมัดคอแต่ก็จะถูกแบบยังกล้าแต่งตัวแบบนี้อยู่เนาะทำไมกล้าแต่งแล้วทำไมจะต้องไม่กล้าแต่งด้วยอ้วนไม่ได้แปลว่าจะต้องไม่มีความสุขแต่ที่โบลดเพราะว่าโบเริ่มไม่มีความสุขโบเริ่มรู้สึกว่าโบคิดถึงโบคนเดิมที่ดูแลรูปร่างตัวเองแต่ไม่ใช่แปลว่าคนอ้วนจะไม่มีสิทธิ์ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมนี้ไม่ใช่ว่าคนอ้วนจะเดินไปที่ไหนจะต้องถูกมองแบบเหยียดแบบขาใหญ่เดินทีพื้นสะเทือนสะเทือนจริงเหรอคะโครงสร้างไม่ดีหรือเปล่ามันแบบเจอเยอะมากเลยคือเดินแค่เดินในบ้านไขมันเรากระเพื่อมก็ต้องถามว่าพื้นจะแตกไหมหรืออะไรไหมโบเลยแบบ หรือไปอุ้มลูกใครหลานใครก็จะเป็นแบบคุณแม่เพิ่งคลอดเหรอคะท้องกี่เดือนแล้ว ก็คือโดนเยอะมาก <laughs> โบถือว่าโดนแรงมากแต่ก่อนอะร้องไห้นะแต่เดี๋ยวนี้คือถ้าด่ามาโบด่ากลับมันกลายเป็นแบบเหมือนเราก็แข็งแรงไปแล้วแต่ก่อนเอากลับมาน้อยอกน้อยใจชีวิตนี้ทำไมฉันต้องมาเจออย่างนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ถ้าใครด่ามาโบแบบด่ากลับเลยแบบเอาเวลาไปยุ่งเรื่องของตัวเองค่ะอะไรอย่างเงี้ย อดทนอดทนมากๆโบไม่ใช่ไม่มีวันที่ท้อวันที่อยากเลิกทำเอาจริงโบอยากตายทุกวินาทีตั้งแต่เริ่มลดน้ำหนักแค่พูดคำว่าลดน้ำหนักก็เครียดแล้วเอาจริงนะแค่บอกตัวเองว่าอยากลดน้ำหนักอ่ะฉันกำลังลดน้ำหนักอ่ะคนลดน้ำหนักทุกคนอ่ะพอมันมีคำนี้อยู่ในสมองอ่ะมันเครียดแต่โบมานั่งถามตัวเองว่าแล้วตอนอ้วนอ่ะมีความสุขไหมกับการที่วันนี้ที่โบลดน้ำหนักดูแลตัวเองมาดูแลตัวเองกลับมารักตัวเองกลับมาแบบใส่ใจเรื่องอาหารการกินกลับมาดูแลรูปร่างอ่ะโบมีความสุขมากขึ้นในทุกวันมันก็เหมือนเป็นกำลังใจที่จะแบบให้โบทำต่อไปได้ทั้งหมดที่ทำได้เลยคือโบอดทนบางคนบอกว่าโบเก่งจังเลยโบไม่ได้เก่งโบอดทนในวันที่โบยังไม่เห็นผลลัพธ์ในวันที่โบลดได้5โลทุกคนก็พูดว่าไม่เห็นผอมเลยนี่ลดแล้วหรอโบก็อดทนทำต่อ ไม่เป็นไรวันนี้ไม่มีใครเห็นว่าโบผอมไม่เป็นไรแต่โบรู้ตัวนะว่าโบผอมลงคนที่กำลังลดน้ำหนักอ่ะมันต้องการกำลังใจมากๆโบก็จะมีเพื่อนกับแฟนที่ให้กำลังใจบีบมือกันสู้เธอสู้นะเธออยากผอมเธอสู้นะคือใครไม่เชื่อในตัวเราอะแต่เราต้องเชื่อในตัวเองนะโบเชื่อว่าโบจะกลับมาผอมได้โบเชื่อว่าโบทำได้ถ้าวันนี้มันมีคนที่ผอมได้อะโบก็ผอมได้แล้วก็อดทนทำมันทุกวันไม่เป็นไรวันนี้ไม่ผอมให้กำลังใจตัวเองแล้วก็เริ่มใหม่พรุ่งนี้วันนี้หลุดกินก็ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เอาใหม่จนกว่าวันหนึ่งที่ผลลัพธ์มันชัดก็คือแบบวันนี้คือ26โลคือเยอะมากสำหรับคนที่แบบโยโย่มาด้วยอ่ะโบก็ไม่คิดว่าโบจะกลับมาผอมแล้วแต่สุดท้ายวันนี้มันก็ความอดทนของเรามันก็ชัดมากว่าเราอดทนมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนคือตกใจไม่คิดว่าเราจะทำได้ทุกคนตกใจมากพอมาเห็นเราอีกครั้งคือแบบโห ลดขนาดนี้เลยเหรอแต่สุดท้ายเขาก็บางคนก็มองเราเป็นแรงบันดาลใจจากคนที่เขาอ้วนๆเหมือนกันแล้วเขาคิดว่าเราคงลดไม่ได้หรอกแต่พอเราลดได้แล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าเขามองว่าเราเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้เขาลุกขึ้นมาฮึบสู้ลดน้ำหนักอีกครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นตอนนี้เลยจริงตอนนี้มันไม่ได้เป็นการลดแล้วอะสำหรับโบอะมันเป็นการแค่คุมรูปร่างเอาไว้ไม่ให้เรากลับไปอ้วนเหมือนเดิมตื่นเช้ามาเนี่ยโบจะตื่นประมาณ9โมงถึง10โมงตอนเช้าเลยโบจะลุกขึ้นไปดื่มชาที่มีสารสกัดของชาเขียวชาดำจากการศึกษามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะโบรู้สึกว่าเขาช่วยคุมหิวได้ดีทำให้ในระหว่างวันของเราลดการกินจุกจิกไปได้ค่ะทีนี้ถ้าระหว่างวันหิวเนี่ยโบจะเน้นเป็นดื่มน้ำเพราะจริงๆแล้วโบอาจจะกินในมื้อให้มันอิ่มมากเลยอะหมายถึงว่าถ้าไม่อิ่มโบสั่งเพิ่มทันทีอย่างเช่นว่าโบไปร้านก๋วยเตี๋ยวโบสั่งก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว1ชามอาจจะเส้นอะไรก็แล้วแต่โบไม่มีจำกัดเส้นบะหมี่อะไรโบกินได้หมดแล้วก็ไม่เคยเอาแบบไม่เคยสั่งเหมือนที่เขาแนะนำกันอะแบบว่าเกี๊ยวห้ามกินนะกระเทียมเจียวห้ามใส่นะกินก๋วยเตี๋ยว1ชามมันจะไปอ้วนอะไรคะสั่งมาเถอะเอาที่มันอร่อยไหนๆคนเรากินข้าวแล้วอะโบก็สั่งเลยจ้ะอยากกินอะไรโบก็กินอ่ะโอเคไม่อิ่มก็สั่งอะไรถ้าเป็นไม่พอไม่อิ่มปุ๊บสั่งเนื้อสดลวกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะโปรตีนอ่ะเราก็ได้แต่ก็กินจนอิ่มโอเคระหว่างวันอ่ะโบไม่ค่อยจุกจิกค่ะพอถึงก็กินมื้อเย็นอีกทีนึงเลยมื้อเย็นอ่ะโบจะเป็นลดแป้งของโบเหรอก็จะเป็นแบบเหมือนเคยตักข้าวพูนๆก็ตักกระจุ่มกระจิ๋มอะไรอย่างเงี้ยแบบน่ารักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเย็นแล้วเนาะไม่ต้องกินเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าจะกินเยอะกินโปรตีนเยอะๆไปเลยโบก็จะแบบให้ตัวเองกินเต็มที่แต่ทุกมื้ออะค่ะอยากกินแบบคนอดๆอยากๆจริงๆอันนี้คือเทคนิคโบเลยนะทุกมื้อโบต้องกินจนโบรู้สึกอิ่มกินจนโบรู้สึกฟูกินจนโบรู้สึกแบบเฮ้ยฉันได้กินข้าวนะฉันไม่ได้กำลังอดอาหารเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วก่อนนอนโบจะกินเป็นไฟเบอร์เพราะว่าโบไม่กินผักค่ะคืออันนี้คือ key สำคัญของโบเลยว่าโบเป็นคนไม่กินผักทุกคนแล้วพอโบกินเนื้อสัตว์เยอะๆอะค่ะระบบขับถ่ายมัน3วัน5วันขับถ่ายทีโบก็จะกินเป็นไฟเบอร์เข้ามาช่วยค่ะทั้งวันก็แค่นี้เลยกินวันละ 2-3 มื้อไม่ได้จำกัดว่าจะต้องกินอะไรแต่ว่ามื้อเย็นจะเป็นเบาแป้งค่ะ ในปี 2022 เนี้ยค่ะ โบมี plan ที่จะลดไขมัน เลิกสนใจตัวเลขไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้โบพอใจกับรูปร่างของตัวเองมาก โบไม่อยากให้ตัวเองโฟกัสหรือมีกรอบแค่ตัวเลข แต่โบมองว่าผู้หญิงที่หุ่นดีเนี่ย คือผู้หญิงที่เปอร์เซ็นต์ไขมันน้อย เราควรจะเปลี่ยนจากการลดตัวเลขบนตาชั่งอะไปลดไขมันแทน ซึ่งโบก็มีการเช็คเอาไว้ว่าโบมีไขมันเท่าไหร่ในตอนต้นปี ก็คืออยู่ที่ประมาณ 24.7% อันนี้คือค่า fat ของโบก็คือเกือบ 25 ค่ะ และเป้าหมายของโบตลอดทั้งปีนี้จะสังเกตว่าโบไม่ได้ตั้งเป้าหมายแค่ 1 เดือน 2 เดือน แต่โบบอกเลยว่าเป้าหมายปีนี้ของโบก็คือลดให้ค่า fat เหลือแค่ 20-21 ตั้งเป้ายาวๆ ลุยยาวๆ ไม่กดดันตัวเอง ค่อยๆไป เป้าหมายลดน้ำหนักสำหรับโบมันไม่ท้าทายแล้ว โบเลยมองว่าเป้าหมายเนี้ยมันจะเป็นเป้าหมายที่ท้าทายกว่าคือการลดเปอร์เซ็นต์ไขมัน เพราะว่ามันลดยากกว่าอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะท้าทายกับโบในปีนี้ค่ะ โบบอกเลยว่ามีคนเป็นล้านๆคนค่ะที่เขาอ้วนแล้วก็ผอมลงมาได้ รวมทั้งโบก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย โบลดมาแล้ว 26 กิโล ไม่ต้องใช้ยาลดน้ำหนัก ไม่ต้องคลีน ไม่คีโตอะไรเลยนะคะ โบก็สามารถทำได้ภายใน 6 เดือน โบไม่ได้เก่งกว่าทุกคนเลยนะคะ แต่โบอดทนตั้งใจแล้วก็พยายามจริงๆ เราต้องตัดสินใจว่าเราจะเป็นคนผอมค่ะ เริ่มเลยวันนี้ไม่ต้องผลัดวันประกันพรุ่ง ไม่ต้องเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลด เดี๋ยวปีใหม่ค่อยลด ไม่ต้องรอเทศกาลอะไรทั้งนั้นเริ่มเลยวันนี้แล้วอีก 3 เดือน 5 เดือนอะทุกคนจะหันกลับมาขอบคุณตัวเองที่วันนี้ทุกคนเริ่มลดน้ำหนักค่ะ ทุกคนทำได้ ถ้าโบทำได้ทุกคนก็ทำได้นะคะ ลดน้ำหนักอะต่อให้ตอนแรกมันจะยาก แต่ผลลัพธ์มันคุ้มค่ามากๆจริงๆแล้วทุกคนจะแบบขอบคุณตัวเอง ติดตามที่ Facebook วันชนกพิชากุลเลยค่ะ โบก็จะมีบทความเป็นกำลังใจให้สำหรับคนลดน้ำหนักเลย ก็คือติดตามได้เลยนะคะ